พอเพจเราโตขึ้น พอเพจเราโตขึ้นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยก็คือ พวกแปะลิงก์ พอเพจเราโตขึ้น พอเพจเราโตขึ้น สิ่งที่เราหลีกเลี่ยงเลยไม่ได้ก็คือ พวกแปะลิงก์การพนัน หรือว่าลิงก์ขายของอะไร พอเพจเราโตขึ้นสิ่งที่เราเลียก พอเพจเราโตขึ้นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยก็คือพวกแปะลิงก์การพนัน ในเมื่อเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ เรามาหาวิธีป้องกันกันเถอะค่ะ เดี๋ยววันนี้สร้างเงินในอากาศจะพาเพื่อนๆไปป้องกันวิธี เดี๋ยววันนี้สร้าง เดี๋ยววันนี้สร้างเงินในอากาศจะพาเพื่อนๆไปป้องกัน เดี๋ยววันนี้สร้างเงินในอากาศจะพาเพื่อนๆไปหาวิธีป้องกัน เดี๋ยววันนี้สร้างเงินในอากาศจะพาเพื่อนๆไปหาวิธีป้องกันพวกแปะลิงก์กันค่ะ ตามมาเลยจ้า